ห่างอีกแล้ว
นอนกับป้าแล้วคืนนี้
เอา
ไปไหม
เอาไปหมดแล้ว มันคืออะไร
ไปด้วยไปเที่ยวไปไปไปไงไปนอนกับป้าคืนนี้ ไปนอนกับป้าคืนนี้
แม่เร็วพี่อยู่แล้วพี่บีรอตังค์อยู่
เอา ยังไม่ได้กล้องเหรอ
บอมันเดินอะไรแม่
เออ อะไร
หูฟัง
หูฟัง
คนสวย
หูฟังคนสวย
เท่าไหร่
ไร้สายเหรอน้องกอง
700 บาท
1 2 3 4 5 6
โอเคเก็บของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับนักศึกษา โดยใช้เครื่องมือวิศว
พัง
ต้องเอาออกแล้วไปเป่าพี่
ใช่ ต้องเอาไปเป่าของพี่ต้องเอาไปเป่า
อันที่สองก็ติดแล้ว
แล้วทำไงก็เก็บไปเลย
โยนทำไมโยนได้ไงวะ
30คะแนนนะทั้งสองคนนี้